อ้าวใครถูกหวยบ้าง ทานอะไรกันหรือยังครับ วันนี้มาทำงานครับ ทำงานสองวันจะได้มีตังค์ เที่ยวเพลินก็ต้องทำงานครับ <coughs> ก็ยัง ยืนยันคำเดิมครับไม่สร้างกับปัญหาให้กับสังคมนั้นๆที่มา พึ่งพาอาศัย ที่เรามาพักอาศัย ก็เดินทางทั่วไทยครับ ออกจากบ้านหนึ่งปีแล้ว มาอัปเดตกันครับว่า หลังจากที่ปั้นช่องทำช่องใหม่ๆครับไม่มีชื่อเสียงหน้าตาก็แบบเนี้ย แล้วจะมีผู้ติดตามเท่าไหร่แล้วก็ด้วยความสามารถเราเราจะได้เท่าไหร่ก็ลองดูครับตังค์ไม่ได้ใช้เยอะครับ ก็ทำงานไปทำงานทุกอย่างอะครับ ไม่ว่าจะเป็นเก็บของเก่าก่อสร้าง ทาสีตัดหญ้าปลูกต้นไม้สารพัดเลยครับเดี๋ยวย้อนไปดูแล้วจะรู้ครับ ย้อนไปดูคลิป ที่ผ่านมาจะรู้ว่าทำอะไรบ้างครับ ก็อยากลองดูสิ่งที่ตัวเองไม่ได้ทำครับไม่ได้ค้นหาอะไร ว่าเราจะประสบความสำเร็จไหมจะมีเงินก้อนแรกไหม จาก YouTube เท่านั้นเองครับ <coughs> ก็ฝากช่องนะครับช่วยเชียร์ ช่วยดัน ช่วยเป็นกำลังแรงใจด้วยนะครับ ผู้ชายตัวน้อยๆด้อยการศึกษาแต่มีความมุ่งมั่นและจิตใจเต็มเปี่ยมครับ เบียดเบียนผู้อื่นให้น้อยที่สุดครับในการเดินทาง ครับอดทนมากที่สุดครับ แดดร้อนก็ต้องสู้ครับ จักรยานบ้างเดินบ้างครับนั่งรถไฟบ้างก็ย้อนไปดูคลิปที่ผ่านมาก็จะรู้ครับว่าการเดินทางแบบไหน <coughs> ไม่ได้ สร้างภาพครับเป็นการเดินทางจริง แล้วก็ไม่ได้มีตังครับตังหาข้างหน้าครับ มีแต่เสื้อผ้าครับ ไม่ได้มีตัง มากมาย ตังก็ทำงานครับเราทำงานโดยสุจริตครับเราไม่ต้องอายใครครับงานอะไรก็แล้วแต่ครับ หนึ่งดีกว่าเราไปลักขโมยไปทำผิดกฎหมายดีกว่าครับ อันนี้ เราไม่ได้ว่าเดไม่ได้ว่าคนที่ทำผิดหรือทำไม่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 ถูกนะ แต่หมายความว่าตัวเดเองครับเดไม่ได้ว่าใคร ถ้ากระทบก็ขอโทษด้วยครับฝากช่องด้วยนะครับ วันนี้ทาแป้งแต่งตัวครับ <coughs> ไปบ่ล่ะไปน้ำอ้ายบ่ล่ะ อ้ายได้พาห้างพามีพาเป็นเศรษฐีเงินล้านที่พายายไปเฮ็ดงาน เฮ็ดหยังละอ้ายก่อสร้าง อ้าว มีตังค์ใช้นะครับ เป็นอาชีพที่สุจริตไม่มีอาชีพไหนต่ำ หากทำด้วยจิตบริสุทธิ์แล้วก็ ทำด้วย ถ้าเราทำไม่ทำผิดกฎหมายครับ ไม่มีอาชีพใดๆต่ำครับ ก็ฝากช่องด้วยนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นแรงใจนะครับ วันนี้เริ่มงานวันที่สองครับ นั่นแหละ ก็ดีอะครับ อาหารก็เหมือนเดิมครับ กาแฟเช้า ไข่ลวก ครับ เที่ยงเที่ยงก็ อีกทีครับ เที่ยงอีกที เย็นบางทีก็กินบางทีก็ไม่อะครับ แล้วแต่ ร่างกายก็อยู่ได้ครับ คือ กำลังดูว่า คนเราอะเกิดมาเพื่ออะไร ครับ ทำไมเราจะต้องอะไรมากมาย เราเอาแค่พออยู่พอกินไม่ดีหรอ ประมาณเนี้ยครับ นั่นแหละ แต่ก็ไม่ไปกระทบใครนะ <laughs> ฝากช่องด้วยเนี่ย เดินทางเขาเดือนที่สี่แล้วครับ จากที่ จากบ้านมา จากไร่มา นี่เดือนที่สี่ละ ก็ ก็ยัง ก็ยัง ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ลงใต้ที <laughs> อยู่เหนือบ้าง กรุงเทพบ้าง อีสานบ้างนะครับ นั่นแหละ ก็รอว่าเมื่อไหร่ เขาส่งมาเป็นภาษาอังกฤษส่งมาทางอีเมล บอกว่าเราได้เงินบาทเท่าไหร่ก็ไม่รู้ เราก็ดูไม่ออก เราก็เลยบอกจะว่า เออ เราก็พยายามติดต่อ เอ่อ <coughs> วันนี้จะส่งให้คนก็อ่านดูว่ามันคืออะไร <laughs> เราก็งง ภาษาอังกฤษเราโนเนมอะเนาะ ปะปา งูงู รู้แค่สามคำครับ ภาษาอังกฤษ yes no okay <laughs> ไม่รู้เขาพูดอะไร คำแรก yes เลย คำที่สอง no คำที่สามโอเคไปละ บอกงี้บาย <laughs> เราไม่รู้ เขาส่งมาเยอะแยะเลย เดี๋ยวมีเวลาว่างๆ เดี๋ยวจะไปให้ เขาอ่านแล้วก็ทำให้ครับ แต่ผู้ติดตามตอนนี้ก็พัน พันเจ็ดแล้วครับ ตั้งเป้าไว้น่าจะ น่าจะก่อนปีใหม่น่าจะเกิน สามพัน นะครับ ก่อนปีใหม่ครับ ก็ <coughs> ใช้งานก่อสร้างครับตอนนี้วันนี้ใช้งานก่อสร้าง ด้วยคอนเทนต์ออกจากบ้านหนึ่งปี สร้างช่องทำช่อง YouTube แล้วเรากลับไปเราจะได้อะไรครับผม อ่าทำทุกอย่างครับที่ไม่ผิดกฎหมายครับ ครับขอให้ได้ตังค์ไม่ลักขโมยครับ ขอขอได้เขาให้เอาครับ ถ้าเขาไม่ให้เดไม่เอาครับ <laughs> อดก็อดครับแต่ไม่ไม่นั่นนะครับ ตอนนี้จะลงงานก่อสร้างครับ เพื่อจะได้ตังค์ครับ อ่าก็ <coughs> ก็คงอยู่นานนะครับ ตรงนี้นานนะครับ อืม แล้วค่อยว่ากันครับ บางคนก็ทักมาถามแล้วก็ <coughs> คอมเมนต์มาถามว่าสบายดีไหมแล้วก็ทักมา เดี๋ยวก็ตอบบ้างตอบ ตอบได้บ้างอะเนาะเพราะบางทีมันก็เตือนช้าใช่ปะล่ะ เออมันอาจจะไม่ทันบางคนทักมาอีเมลอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ตอบช้า เพราะอาจจะไม่ทันการเพราะว่า อีกอย่างอะโทรศัพท์มีปัญหา อืม มีปัญหาก็ก็หวังว่าวันหนึ่งเราจะประสบความสำเร็จ แล้วก็เราจะได้กล้องดีๆสักตัวหนึ่งส่วนจักรยานขอบคุณพี่ธรรมพลครับจักรยานปีหน้าเจอกันครับจักรยานพยุหคีรีนครสวรรค์กราบขอบคุณพี่มากครับที่เมตตาต่อเด ขอบคุณพี่มากเขาพี่ธรรมพลบอกว่าจะบิ้วอารมณ์ให้จักรยานเสือภูเขาอย่างดีแล้วมีเป๋าหนังด้วย แล้วเดจะปั่นไป <coughs> พอพอสิ้นปีปุ๊บถ้าได้สามพันมีรายได้ก้อนแรกแล้วเดก็จะปั่นไป เห็นบอกว่าจีนเขาตัดสัญญงสัญญาณอะไรประเทศที่ยากๆเราก็ไม่ไปเราไปแค่เนี้ยพม่าลาวเขมรประมาณเนี้ยครับ ก็จะประมาณเนี้ยเดี๋ยว สิ้นปีก่อนครับทำงานธุรกิจห้าหกเดือนก่อน <laughs> ทำงานก่อนครับเราไม่กินบุหรี่ไม่ดูดครับเมียไม่มีตังค์ไม่มีครับแล้วไม่มีการศึกษาด้วยครับ <laughs> สโลแกนครับ ไม่ใช่คนดีไม่ใช่คนร้ายเราไม่กินบุหรี่ไม่ดูด เมียไม่มีเงินไม่มีการศึกษาไม่มีความดีก็ไม่มีความเชื่อก็ไม่มีครับ <laughs> มีอะไรทุกอย่างฝากช่องด้วยนะครับแค่นี้ครับขอบคุณครับฝากช่องด้วยครับขอบคุณครับทำงานก่อนครับผม